พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
สวัสดีครับพบกับการไลฟ์สดผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ ครับกับผมสิบเอกสัญญาภูมิจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่เก้าครับ
ครับกับผมจ่าสิบเอกธรรมพัฒน์ม่วงพินจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่เก้ารับหน้าที่พิธีกรครับ ครับน้องต้นครับวันนี้เราสองคนพาทุกท่านมาที่ไหนครับ
อ่าตอนนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นจิตอาสาพาชมนะครับหลังเวลากินข้าวนะครับก็
ตอนบ่ายๆ
บ๊ายบาย
ครับ
ก็ ยังไม่ถึงพี่ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่ง
อ๋อครับ
นะครับก็วันนี้เราก็จะมาท่านผู้ชมนะครับเป็นกิจกรรมนะครับจิตอาสาพาเที่ยววัดถ้ำคีรีธรรมครับผม
ครับอ๋อวัดถ้ำคีรีธรรมแห่งที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
เอ่อที่นี่ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเหรอครับ
อ้อครับ วัดถ้ำคีรีธรรมตั้งอยู่ตำบลหนองหญ้าครับอำเภอกาญจนบุรีครับจังหวัดกาญจนบุรีครับผมครับ
อ๋อตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับสำหรับพื้นที่ในวัดแห่งนี้นะครับที่มองดูก็ณวันนี้ก็มีกิจกรรม
ใช่ครับเป็นการสวด อะไรนะครับที่
ผ่านยักษ์
อ่า ครับมันติดอยู่ที่ติดอยู่ที่ปากครับพี่ครับแล้วก็อ่า ก็จะเป็นการสวดพยานะครับก็จะมี งานนะครับของทางวัดนะครับก็วัดนี้นะครับก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อ นะครับของเมืองกาญในระดับหนึ่งเลย
ใช่ครับดูดูจากนักท่องเที่ยวนะครับดูจากประชาชนที่เข้ามา
นะครับ ครับ
ในในวัดแห่งนี้ก็
เยอะเยอะครับเป็นวันหยุดด้วยครับวัน
เยอะ ใช่ครับ
ก็เป็น วันอาทิตย์ที่สอง
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็ช่วงเวลาเที่ยงอย่างนี้เวลากินข้าวแล้วมาดูกันเรา ไลฟ์สดนะครับ
ใช่
พาเที่ยวนะครับของ พื้นที่ของในจังหวัดกาญของเรา
ครับ
ขอนอกพื้นที่หน่อยนึงจากคลิปคลิปที่แล้วจาก ไลฟ์ครั้งที่แล้วก็จะเป็นการอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเราครั้งนี้เราจะได้ออกมานอกพื้นที่บ้าง
อ่า ครับ
นะครับเพิ่ม ในการ
เขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศอ่าถูกต้องครับพี่ถูกต้องอ่าครับ
อ่า ครับน้องต้นเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพี่รบกวนน้องต้นนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับพี่ไปรับชมบรรยากาศภายในรอบๆวัดกันดีกว่าครับ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ดีมนะครับและท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมสดนะครับอ่าในช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ทางวัดกำลังจัดเตรียมพื้นที่นะครับจัดเตรียมสถานที่นะครับ อ่าในการสวดคายักนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
เชิญครับ
ครับพี่ดิมครับ ก็วัด ถ้ำคีรีธรรมแห่งนี้นะครับเป็นวัดลาดนะครับสังกัด คณะสงฆ์ครับฝ่ายมหานิกายนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่นะครับตำบลหนองหญ้านะครับ อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับจังหวัดกาญจนบุรีครับปัจจุบันนะครับพี่ครับ ปัจจุบันนะครับพระอธิการนะครับ วรนะครับ อาคะอาคารโตนะครับดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดนะครับ
ครับ
ครับผมพี่วัดแห่งนี้นะครับตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชสอง สองสี่แปดหนึ่งครับซึ่งอุโบสถนะครับพี่ครับอุโบสถนี้เป็นอุโบสถครับวัดเป็นอุโบสถ มหาอุดครับสร้างขึ้นเมื่อปีพศนะครับสองห้าสามเจ็ด ครับประมาณยี่สิบแปดปียี่สิบเก้าปี
อ๋อก็คือสร้างอุโบสถใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ จัด สร้างลูกนิมิตนะครับขนาดใหญ่ที่สุดในโลกพี่
ครับ
ครับผมตั้งไว้เพื่อตั้งไว้หน้าอุโบสถครับเพื่อให้ดึงดูดนะครับ
ครับ
คนมา
อ๋อครับ
เที่ยว ดูงานนะครับ
คือบริเวณภายในวัดนะครับที่พี่เห็นเนี่ยคือท่านจะมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะครับ
เยอะเยอะเยอะครับเยอะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับพี่ตั้งอยู่ท่ามกลาง ป่าเขาลำเนาไพรนะครับซึ่งมีถ้ำขนาดใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ครับมีความสงบนะครับเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมครับพี่ครับ
อ๋อครับ
ครับผมบริเวณถ้ำนี่จะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ครับพี่
โอ
คือ
้
พระสมเด็จพระศรีเพชรธรรม วัด อ่า ศาสดานะครับหรือหลวงพ่อโต
ครับ อ๋อที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ
ครับผมครับมีหน้าตักกว้างนะครับสิบสองเมตรครับผมตั้งอยู่
ครับ
อ่าสง่าบนเนินเขาสูงครับเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดู
ครับ ครับ
ครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับพี่ครับ ได้แก่ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อ๋อที่อยู่ทางด้านนู้นใช่ไหมครับ
ครับที่อยู่ทางด้านหน้าโบสถ์ครับ
ครับ
ครับผมครับตั้งอยู่หน้าโบสถ์อ่าต่อไปก็จะเป็น อ่า เทพเจ้า
ไฉเซ็งเอี้ยใช่ไหมครับอันนี้เป็นเทพเจ้าที่อ่าคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเคารพนับถือนะครับเพราะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ไฉเซียงเอี้ย ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ ก็ชาวจีนก็จะมากราบไหว้ครับอ่าทุกเทศกาลตรุษจีน
ครับ ครับ
ของทุกๆปีนะครับเพื่อขอโชคลาภและ ฝากดวงจ้ะฝากดวงโชคชะตาครับให้กับ
ครับ ครับ
อ่าตนเองครับผมอ่า
ครับ นอกจากนี้พี่ยังเห็นมีอ่าพ่อปู่เป็นพ่อปู่นิลการใช่ไหมครับ
ใช่ครับพระบุตรนินการครับก็เป็นอ่านาคราชตระกูล สีดำนะครับผมครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ยังมีอีกพระพุทธรูป
อ๋อนี่เป็นพระพุทธอ่าเป็นเขาเรียกว่าอ่าพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าน้องต้นครับตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นถ้ำแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับดูเดี๋ยวกล้องแพนไปดูทางข้างบนครับ นี่คือทางขึ้นถ้ำนะครับ
ครับอ่าเดี๋ยวจากนี้นะครับก็รบกวนน้องต้นนะครับพา พวกเรานะครับพาขึ้นไปดูบนถ้ำนะครับอ๋อทางทางขึ้นถ้ำก็จะมีทางเตือนนะครับ
ครับผมครับ ครับ
ว่า
อ่า
สุภาพสตรีมีครรภ์และรอบเดือนห้ามขึ้น
ครับผมก็อาจจะทำในความเชื่อนะครับพี่ครับก็คือ
อ๋อ
อ่าคนที่ประจำเดือนมาอาจจะแบบว่าเกิดการแห้งแล้งอะไรประมาณนี้นะครับก็มีข้อห้าม
อ๋อครับครับ ครับ
นะครับ ถ้าคนพื้นที่ส่วนส่วนมากในที่นี่เขาก็จะรู้นะครับว่ากฎของการขึ้นเขานี่มีอะไรบ้าง
ครับ อ๋อครับเพราะว่าอย่างสตรีมีครรภ์เนี่ยเวลาเดินขึ้นที่สูงมันก็ลำบากอันตรายใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับก็มีความร่มรื่น
ครับ เงียบนะครับ พอเงียบเงียบมากเลยแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ติดว่ามีงานนี้ก็น่าจะสงบมากกว่านี้นะครับ
อ๋อครับแต่ผมเห็นประชาชนที่เข้ามากราบไหว้สักการะกันเยอะเยอะพอสมควรเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโต
ใช่ครับ ก็หน้าตักนะครับ กว้าง
สิบสองเมตรใช่ไหมครับ
สิบสองเมตรครับผมครับ
โอ้ก็ถือว่าสิบสองเมตรนี้ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ
ครับใหญ่พอสมควร
ตั้งอยู่บน อันนี้ก็ถือว่า
ตั้งอยู่บนเขานะครับ
เหมือนเหมือนเขาเลยนะครับ
ครับผม
ก็มีความสง่างามอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่แบบ อ่าช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับพี่นำ มาพบกับการไลฟ์สดของเราอย่างนี้ก็ ถือว่า อ่า ได้ ดูคลิปของเราไปด้วย ได้นั่งรับประทานอาหารไปด้วยนะครับ
อ๋อครับ ก็คือรับประทานอาหารไปแล้วก็ชม
ครับ
นะครับ ชมการไลฟ์สดของเราไปด้วยนะครับ
วันหยุด วัน ครับผม วันหยุดสุดสัปดาห์ก็มาพบกับการไลฟ์สดนะครับ
ครับ
ก็พออาทิตย์นี้อ่าได้เห็น อ่าช่วงที่ของเราไลฟ์สดไปก็อาทิตย์หน้าก็ไปเที่ยว
ครับ ครับ
ครับผมเที่ยวเที่ยวทำบุญ
ตรงนี้ก็เป็นอีกอีกสถานที่หนึ่งนะครับวัดแห่งนี้ ก็คือผมก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่รับชมการไลฟ์สดของเรานะครับ
ครับผม ครับผม
มาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับมาสักการะ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับภายในวัดแห่งนี้นะครับ
ครับผม
เพราะเป็นวัดที่มีความ ร่มรื่นนะครับสงบ นะครับแล้วก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนทั่วไปไม่ว่าไม่ไม่ใช่แค่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็คือต่างจังหวัดก็มากราบไหว้บูชาขอพรกัน
เยอะพอสมควร ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือมีคนเข้ามาเยอะมากครับ ครับพี่ อ่าวัดแห่งนี้นะครับ ก็ อ่าตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขานะครับ เหมาะสำหรับการ ปฏิบัติธรรมนะครับพี่ครับ แล้วก็ วัดแห่งนี้นะครับก็ยังมีพระประจำวันเกิด นะครับพี่ครับ
อ๋อครับ
ก็พระประจำวันเกิดก็หลายสีเดี๋ยวหลังจากที่เรา อ่าไปดูถ้ำ
ครับ
นะครับไปดูถ้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะลงจากถ้ำไปดูพระ กันนะครับพระประจำวันเกิดกันนะครับ
ครับ
ปกติแล้วนะครับที่นี่ก็จะเป็นมีก็จะมีไกด์นะครับเป็นคนนำทาง
ครับ
ครับผมก็จะอธิบายเหมือนเราอธิบายอยู่ตอนนี้ครับพี่ครับ
ครับ
ให้กับท่านผู้ชมฟัง
อ๋อ
นะครับ
ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ
ครับผม ก็ จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำเกี่ยวกับ การปฏิบัตินะครับ
ครับ
เข้า ผมเคยมานะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะพี่
อ๋อ
ครับ ก็ จะมีชาวบ้านจะมี นักท่องเที่ยวนะครับ ที่ชอบแล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
ครับ
ก็ จะมาซ้ำอีกนะครับ ใครขอพรสำเร็จนะครับก็จะ มาอีกบ่อยๆนะครับ
ครับแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับศักดิ์สิทธิ์จริงครับศักดิ์สิทธิ์จริงก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมไลฟ์สดนะครับก็ เป็นที่ขึ้นชื่อที่หนึ่งนะครับของ
จังหวัดกาญจนบุรีของเรา
จังหวัดกาญจนบุรีของเราครับ
ครับ
อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็มาลองมาดูสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อ๋อตอนนี้ก็ ประชาชนนะครับที่เดินทางมาก็ขึ้นมาขอพรอยู่นะครับที่ บริเวณหน้าปากถ้ำนะครับทางลง
ครับผม
นะครับเราก็จะเห็น นะ ประชาชนนะครับ
ถ้ำอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว ทางหน้าถ้ำก็จะมีไฟฉายให้ครับผม
อ๋อครับ
ขึ้นมาขึ้นก่อนเขากลับกลับทีหลังเขามี มีพระอยู่ในนั้นแหละ มีเณร คอยแนะนำอยู่
ครับน้องต้นตอนนี้เราก็มาถึงปากทางลง
ครับผม ถูกต้องครับ
ถ้ำแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมก็อาจจะมืดนิดนึง
อ๋อครับก่อนลงก็คือจะมีทางวัดก็จะมีไฟฉายวางไว้ให้นะครับ
นะครับ ไฟฉายวางไว้ให้ครับแล้วก็
หยิบคนละอัน
ครับผม
เดินลงไป
ครับผมก็ทางลงอาจจะชันหน่อย
ครับ
ก็ใช้ความระมัดระวัง
ครับเดี๋ยวรบกวนน้องต้นนะครับพา
ครับผม ครับผม
พาผมกับ ท่านผู้ชมทุกท่านเดินลงไปชมหน่อยครับ
ครับผม ผมเชิญครับท่านผู้ชมครับ อาจจะ ชันนิดนึงนะครับก็ ใช้ความระมัดระวัง ตากล้องเดินดีๆนะครับเดี๋ยวร่วง อากาศแตกต่างเลยนะครับพี่ดีมครับ
ครับรู้สึกว่าลงมาจาก
เริ่มเข้ามาถ้ำแล้วรู้สึก
ข้างล่างลงมาในถ้ำนี่อากาศจะรู้สึกว่าเย็น
ครับผม
นะครับชื้น คือการเดินลงมาข้างล่างนี้ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะมันเป็น
ครับ
ทางชันนะครับแล้วก็มันไม่มีแสงสว่าง ครับเราต้องใช้ไฟฉาย ทางลงถ้ำนี้ถ้าเป็นผู้สูงอายุนี่เราไม่แนะนำนะครับ
ไม่แนะนำนะครับก็ให้ถ้าเดินไหวก็อยากจะแนะนำว่าก็อยู่แค่หน้าถ้ำ
ครับ
ก็ อ่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้พี่
ครับ
ครับผม ถ้าเกิดไหวแรงศรัทธาถึงก็ สามารถลงมาได้เลยนะครับ
และภายใน ถ้ำแห่งนี้นะครับก็จะมี พระนะครับคอย คอยดูแลนะครับให้คำแนะนำกับเราอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
การเดินก็จะต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ
ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นปู่ฤาษีชี้เป็นครับ
ปู่ฤาษีชี้เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ด้านหลังครับจะเป็นก้อนหินเป็นพระพุทธรูปครับ ตรงนี้ครับปู่ฤาษีชี้เป็นให้เราขอพรหนึ่งข้อครับ ห้ามบนนะครับ
อ๋อครับ
ขอพรได้ใช่ไหมครับแต่ห้ามบน
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
ด้านข้างตรงนี้ครับจะเป็นพระธุดงค์แบกกดครับบางคนก็มองพระปิดตาหรือพระศิวลีครับ
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นศีรษะมือหนุนลำแขนนะครับ ตัวนี้เปรียบเสมือนพระนอนตะแคงข้างครับ
ครับผม เหมือนเหมือนเหมือนนะครับพี่ดิมครับผมว่า
ครับ
เหมือนพระนอนตะแคงข้างนะครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วจะไปไหว้พระตรงเสื้อก่อนนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วให้เยี่ยม
เดี๋ยวตรงเสื้อได้เลยนะครับ
เอาไปกราบไหว้ตรงเสื่อนะ
นั่งได้ยืนได้ตามสะดวกนะครับ รองเท้าไม่ต้องถอดก็ได้ครับ ลองเหยียบมานะ
เป็นไงบ้างครับพี่ดิมครับ
อืมก็ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่ อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามา ร่วมชมนะครับในบรรยากาศ และที่แห่งนี้นะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหรือว่า
พื้นที่ข้างเคียง
จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ครับผม
เข้ามา เยี่ยมชมนะครับมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแห่งนี้ครับ
เชิญ เชิญเชิญมาได้เลยครับครับผม
ตามมันมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดอื่นครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมี เนนนะครับ ก็จะเป็นแนะนำครับผม
ครับ
ของ อ่าจิตอาสาพาเที่ยวชมวัดถ้ำคีรีธรรมในวันนี้นะครับ
ด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็น ปู่ฤาษีเจ้าสมิงพรายครับ
ครับผม
ด้านหลังครับจะเป็นนางกวักนะครับดำๆเลื่อมๆนะครับ ตรงนี้ครับศีรษะนะครับ มือที่กวักอันนี้เป็นลำตัวนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นเศียรปู่นะครับ จมูกปาก อันนี้เป็นใบหน้าปู่เลยนะครับ ด้านหน้าของเราครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำสีเขียวครับ ที่ปู่กับย่าเล่นด้วยกันครับ
ครับ
ส่วนด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นพระราหูอมจันทร์ครับ เสร็จแล้วได้เดินตามมาข้างล่างได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับน้องต้น
ครับผมครับ
นะครับที่ ท่าน สามเณรท่านพยายามแนะนำนะครับให้เรา เห็นนะครับภายในบรรยากาศภายใน
ข้างหน้านะครับ ตรงนี้ครับเป็นปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นฟันกรามปู่ครับ เป็นเลื่อมๆนะครับ เป็นซี่ๆครับ เป็นหินย้อยปรากฏการณ์เองนะครับ
อ่ะกล้องลองเข้าไปใกล้ๆดูครับ
ตรงนี้จะเป็นเกล็ดปูนะครับ แล้วส่องไฟฉายนะครับ เหมือนมีกากเพชรอยู่นะครับ
อ๋อ มันจะเลี่ยมๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นสร้อยรูปประคำที่ปู่ใส่ตอนแปลงกายเป็นมนุษย์ครับ นี่ครับ
โอ้สวยมากเลยนะครับ
ด้านหน้าครับจะเป็นทางเข้าออกปู่ครับ ถ้าปู่ลงมาดินด้านหน้าครับ จะทลายลงเรื่อยๆครับ
ครั้งก่อนที่มาตรงนี้เปิดได้ใช่ไหมครับ
ค่อยๆเปิดลงมาครับ
อืม
จะไม่เปิดทีเดียวครับ แล้วตรงเลื่อมๆอย่างนี้ครับ จะเป็นเหล็กไหลครับ สามารถจับได้ครับ ให้เราลูบสามครั้งครับ แตะไปที่แผลหรือว่าสุขภาพครับ เป็นตรงไหนแตะตรงนั้นครับ หรือว่าเวียนหัวศีรษะนะครับ
อ๋อ
เอาละผากคาบได้เลยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ด้านนี้นะครับ ถึงด้านหน้าเลยนะครับ จับได้หมดเลยนะครับ
อืม นี่ก็คือบรรยากาศภายในนะครับน้องต้น
ครับผม
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพี่รบกวนน้องต้นนะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปดู พื้นที่ต่อไปเลยครับ
ครับผมครับเดี๋ยว
ส่วนด้านหน้าของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อมรกตครับ เป็นบ่อลูกแก้วนะครับ การทำพิธีเปิดถ้ำนะครับ เราจะหว่านทั่วถ้ำเลยนะครับ
ครับผม
หรือว่าเรียกเป็นการฝากหญ้าไว้ที่
อ๋อ ครับ
ส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นพระปางนาคปกพญานาคเจ็ดเศียรครับ แผ่แม่เบี้ยอยู่นะครับ ตรงนี้ลองสังเกตดูครับ จะเป็นดำกับขาวมันปู่กับย่ามาอย่างละครึ่งครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นปู่ฤาษีเดินดง
เหมือนแม่เบี้ยงูเลยนะครับพี่ดีมครับ
ใช่ครับ
ด้านหน้าครับ เป็นปู่ฤาษีเดินดงครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าพ่อแก่ครับ ตรงนี้สามารถกราบเท้าลูบเท้าท่านได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตามมาได้ไหนเลย ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายครับ เข้ามาระวังศีรษะนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายภายในถ้ำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ดิมครับ
นี่ครับ ตรงนี้ครับจะเรียกว่าทางเข้าออกปู่ย่าครับ
ครับ
ตรงนี้ครับให้เราขอพรหนึ่งข้อครับ นำมือของโยมนะครับ แตะตรงรอยปู่ขอพรหนึ่งข้อห้ามบนนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับ รอยเลื่อมๆตรงนี้ครับ เป็นรอยเลื้อยปู่ ให้เราโกยใส่กระเป๋านะครับ สามครั้งครับ และด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นมือครับ เป็นมือครับ ฝ่ามือครับ ที่ท่านแปะไว้ ตัวตรงนี้จะเป็นหอยสังครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมครับ ส่วนขาวๆตรงนี้ครับ จะเป็นใบหน้าท้าวเวสครับ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของในถ้ำนะครับ ก่อนออกจากถ้ำนะครับ
ครับ
ให้สั่นกระดิ่งสามครั้ง
ครับ
พรที่ขอไปจะได้สำเร็จและท่านจะได้รู้มาถึงที่นี่แล้วครับ
ครับผม
ครับ สาธุ สาธุสาธุครับ
สาธุครับ
นะครับนี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
พวกเราจิตอาสานะครับก็ได้พาทุกท่านที่รับชมนะครับเข้ามาเที่ยวชม
ครับตอนนี้เราก็เดินลงมา
ครับ
ครับจากข้างบนเขานะครับที่เราไปดูถ้ำมานะครับ
ครับ
ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับ
ใช่ครับ
ก็เนนเขามองภาพได้เยอะนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งขึ้นไปเมื่อกี้ผมก็ มองมองถ้าคนไม่ได้มองทุกวันถ้าคนไม่ได้มองจริงก็คือมองไม่ออกดูไม่ออกเลยนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่ง
ว่า
หนึ่งหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้น
ครับผมคือผมมองไปเมื่อกี้ต้องต้องนึกนึกว่า อ่าเป็นรูปอะไรทรงยังไงผมก็ยังนั่งนึกอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือบริเวณนี้ก็คือบริเวณพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้สร้างด้วยแรงจิตศรัทธานะครับแล้วก็
ครับ
อ่าคนที่มาขอพรได้รับพรนะครับก็จะสร้าง ไว้นะครับ
ครับ
อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูนะครับพระประจำวันเกิดดีกว่าครับพี่ครับ
แล้วด้านนี้เป็นอ่าองค์พ่อนิลการใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือองค์พ่อเอ่อนิลการนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าที่คนที่เขามา
เหมือนเป็นพื้นที่มา
สักการะ
กราบไหว้สักการะ
ครับผมเขาไหว้สักการะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อ่า
ประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามาสักการะบูชากันเรื่อยๆ
ครับผมครับ ก็เขาก็จะจะจะมีขั้นตอนครับการ กราบไหว้นะครับสักการะนะครับ ซึ่ง ลำตัวท่านนี่ยาวถึงในถ้ำเลยนะครับพี่ครับ
ครับ
แล้วก็ จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับพี่ ซึ่ง อ่า ท่าน จะอยู่คู่กันนะครับ
ครับ
ชมชมบรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ดูพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็อีกองค์นะครับที่เป็นสีขาวนี้ก็คือ แม่ย่า กัญญานวดีนะครับ
อ๋อครับที่เห็น
นาคีเทวีนี่นะครับ
ที่เห็นเป็นสีขาวนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เป็นพญานาคสีขาวนะครับสวยสง่านะครับอ่าอยู่ข้าง
องค์พ่อปู่นิลการ
ครับผมครับ
นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเข้ามากราบไหว้
ครับผม
ครับในวัดแห่งนี้
ครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราเรา อ่าไปดู พระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็กล่าวลาท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวขออนุญาตน้องต้นพาพาไปเลยครับ
นะครับ ครับก็ครึ่ง ครึ่งชั่วโมง นะครับในการพาท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
อ่า ได้เห็นได้ดู อ่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
อ๋อได้ก็คือได้ชมบรรยากาศภายในวัด
ครับ
นะครับ
อันซีนที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับแล้วตัดไหนเอ่ย
ครับพี่ดิมครับก็ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงท้ายของ อ่า ไลฟ์สดในวันนี้แล้วครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ดิม อ่าไปดูท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับอ่าแล้วก็กล่าวลาท่านผู้ชมครับผม
ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นอ่าอีกสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสักอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมครับก็คือท้าวเวสสุวรรณนี้ก็สายมูนะครับก็ ตอนนี้ก็ให้ความสำคัญมากอ่ะเชื่อครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ทางวัดก็กำลังจัดงานก็อาจจะข้าวของอาจจะ อ่ายังไม่เรียบร้อย
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างโบสถ์อีกหลักหนึ่ง
ครับ
นะครับ โบสถ์มหาอุดนะครับ
อันนี้คือ โบสถ์ที่กำลังสร้าง
ครับผม ก็นี่คือท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับ ครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับก็ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับทางเพจจิตอาสานะครับ ก็ มีช่องทางการติดต่อในการช่วยเหลือนะครับมีอยู่ห้า ช่องทางนะครับ
ก็คือช่องทางที่หนึ่ง
ช่องทางที่หนึ่งก็คือ
ก็คือสามารถแชท ผ่าน
เอาเอาเป็นโพสต์ก่อนพี่อ่าเอาเป็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์
อ่าครับ ครับ
ใต้อ่าคอมเมนต์ในเพจโรงเรียนจิตอาสามาได้เลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางที่สองก็คือนี่เลย
ครับ
เรากำลังพูดคุยกันเรากำลัง ไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยว่าต้องการความช่วยเหลือ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ อ่าแล้วก็
ช่องที่สาม
ช่องที่สามนะครับ
ก็คือสามารถผ่านทาง Messenger
แชทครับแชทเข้ามาได้เลย
อ๋อครับ
ครับทางเพจมีแอดมิน
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็จะ อ่าทำการตอบนะครับสำหรับอ่าประชาชนที่เดือดร้อน
ครับ ครับส่วนช่องทางส่วนช่องทางที่สี่ก็คือของเราจะมีสายด่วน
ทางเราพร้อม สายด่วนเลยโทรโทร
ครับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์
ถูกต้องครับ
ครับ
ครับผมโทรมาได้เลย
ครับ
นะครับสุดท้ายก็จะเป็น คิว อาร์ Code
อ๋อครับสามารถสแกน
ครับสแกน ครับผมสามารถสแกนได้เลยนะครับ
ได้เลย นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมการไลฟ์สดของเราในวันนี้นะครับและเราสองคนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมการไลฟ์สดในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
อ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ชมในจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าในจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับ ที่สนใจนะครับสายมูนะครับนักบุญทั้งหลายนะครับที่จะเข้ามาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้นะครับคือวัดถ้ำคีรีธรรม ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับขับรถมาประมาณสิบนาที
ครับผม ครับผม
นะครับก็จะถึงแล้ว นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากท่านนะครับ พบเห็นปัญหาในพื้นที่นะครับต้องการ
ครับต้องการให้ชุดจิตอาสาของเราเข้าช่วยเหลือครับ
ครับ
ทางเรานะครับพร้อมเป็นสื่อกลางในการรวบรวมปัญหานะครับ เพื่อที่จะนำแก้ไขนำปัญหาเหล่านี้
ครับ
ให้จัดชุดจิตอาสาเข้าช่วยเหลือต่อไปครับพี่ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
สุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้ครับ
ก็ พี่ดีมดีกว่าครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับโรงเรียนจิตอาสาเรานะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพจโรงเรียนจิตอาสาของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ครับผมครับ ครับผมก็ทางเรียนจิตอาสานะครับมีช่องทางสื่อสารนะครับ ในโซเชียลทางออนไลน์
ครับ
นะครับก็จะมี TikTok นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับแล้วก็
ครับ
YouTube
ครับ
นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกจากเดิมก็จะเป็นช่อง
ครับ
Facebook ของเรานะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกสามช่องทางนะครับเข้าไปติดต่อเอ้ยเข้าไปติดตาม
ครับ ครับ อ่า
พิษ เข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับครับหลังจากนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ